สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ อ้าวหกล้อครับ <laughs> หกล้อ อีแตนซิ่ง โอ้ใส่เยอะแท้ กี่ตันแล้วเนี่ยกี่ตันแล้วนี่ ใส่เยอะมากครับ อันนี้เครื่องTF 160L คืออะไรวะ
รุ่นยี่ห้อ
ยี่ห้อยันมาเจ้าพลัง หกล้อ
เชื่อไหม
ฮะ
วันหนึ่งก็เหลือตังค์ประมาณ 4,000
นี่นะ วันหนึ่งนะเจ้าของรถอยู่ไหน บ่นู่นบ่ ได้ 4,000 แล้วบ่ ต่อวันนะ โอ้ มันดีกว่าหกล้อดำตัวนี้
พอได้อยู่ถ้ามันวิ่งคล่องนะ
วันละ
เป็นบางวัน
บ่ไปปุ๊บลงเลยบ่ แล้วก็กลับมาเอาอีกอันนี้กี่ตันรอบละกี่ตัน
เที่ยวละ8 ตัน9 ตันเมื่อกี้9 ตัน
อัน9 ตันตันละเท่าไหร่100 บาทอู้ เที่ยวหนึ่งเหลือ900อันนี้ใช้น้ำมันถึง100ไม่ถึงที่อ่ะ <laughs>
ประมาณ
รายได้ดีมากครับ
80 บาท
รายได้สุดยอด
ชอบเลยไปออกอีแตนมาเล่นอยู่ข้าวเอา
เอามันต้องมีสาขาดิ ออกมาไม่มีสาขา
อ๋อก็มารับมาเลย
นี่ครับคนที่รับเหมาก็คือต้องมีรถ ต้องมีทีมงานเฮ้ยนั้นไปแล้วนะ เดี๋ยวไปคีบมาไม้มาแล้วครับ น้ำหนัก รับได้ที่9 ตัน ตันละ100ก็900ไปกลับถึงชั่วโมงไหมดิ
ไม่ถึง
ไม่ถึงชั่วโมงบ่900ไม่ถึงชั่วโมง
มันอยู่ที่ว่ารถที่ลานเยอะไหมติดคิวเยอะไหมอย่างเงี้ย
เหรอและอันนี้ ไปเที่ยวหนึ่งถึง50 บาทไหมเนี่ย
ประมาณ70 บาท
70 บาทครับเหลือ900โอ้สุดยอดมาก6 ล้อครับ อันนี้มาแปลงเป็น6 ล้อ เฮ้ยไม่ต้องแปลงดิเฮ้ย เป็นเกียร์ slow ด้วยบ่
สโล
เกียร์ low ครับออกจาก
ปลายเกียร์
อันนั้นสบายๆเลยด้วยนี่ โอ้9 ตัน ตันละ100 บาท ดำได้ไหมนี่
ไม่ได้นี่ไม่ได้
อ๋อแล้วเขาเอาลงยังไงอ่ะ
ถ้าใช้รถที่
อ๋อใช้รถคีบ ก็คือเราไม่ต้องใช้พลังงานในการยกครับก็คือรถคีบอันนี้คีบขึ้น คีบขึ้นเสร็จก็ ไปถึง ที่ลงเขาก็คีบลงให้ครับ900นี่ถือว่า เที่ยวละ900วันหนึ่งได้กี่เที่ยวอ่ะ
3-4 เที่ยว
อ๋อสูงสุด4 เที่ยว
2 เที่ยว
โอ้วันละ 4,000 นี่ไม่ธรรมดาเนาะ น้ำมันถึงพันไหมล่ะ
โอ้โหวันนึงวิ่งไปถึง
ไปกลับ70 บาท
โอ้ยแล่นรถมือ
<laughs> โอ้ดูครับฝั่งนู้น
ไปแม่ไปแม่
ฝั่งนู้นสุดสุดจริงอ่ะ นี่ครับเขาก็คีบมาวางอย่างนี้แหละ แรงงานไม่ต้องใช้เยอะครับใช้แต่ คนเรียงไม้อยู่ด้านใน อันนี้ก็ เร็วเหมือนกันนะฟืดฟาดวางเลยครับ วางเสร็จก็ ประมาณ 200-300 โล เดี๋ยวมาดูอีกคันต่อไปครับอันนี้เขาจัดเรียงให้เรียบร้อย ดันด้วย ข้างหลังครับมันจะ ไม่โยกเหมือนไอ้รถคีบด้านหน้านะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นผลเสียกับรถยังไงเราไม่รู้ รู้ว่ามันคีบได้ <laughs> คันนี้ L47 ครับ นี่รถอีเต็นก็ มาช่วยทอยด้วยครับ นี่ครับต้องวิ่งตามร่อง ก็คือถ้าปีนร่องมันก็ จะเสียทรง <laughs> มันอาจทำให้รถเสียหายได้เพราะว่ามันเหวี่ยง นะแต่เหวี่ยงตามนี้แหละ อุปกรณ์ก็เขาบอกว่าซื้อมาประมาณ 20,000 ครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงด้านหลังที่คีบไม้ L5018 ครับ คันนี้ เนี่ยวางตรงนี้แหละ แล้วเขาก็ดัน เข้ามากองให้มันชิดนิดนึง งับไว้แล้วก็ดัน แค่นี้ครับ เรียบร้อย อันนี้สตาร์ทแบบไหน
ไดใช้ไดครับ
อ๋อใช้ได้ป่ะ โอ้ เฮ้ยปาตุงเหรอ ปาตุงเหรอเนี่ย <laughs> เออเรามีรถเมื่อไหร่วะ โอ้ยหน้ายาว ไปแล้วครับ นี่ครับสูงประมาณนี้แหละ9 ตัน9 ตัน ส่วนมากจะใช้ยันมานะ
พี่เปิ้ลได้ฟังหน่อยได้ไหมเนี่ย อยากฟังเสียงอ่ะ
ฟังเสียงก็ตัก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 อย่างนี้ตัว อ้าวเขาถอยมาแล้ว ดับเครื่อง ดับยังไงอ่ะ อ๋อดับอย่างนี้เลยเหรอ อ๋ออันนี้ตัวคันเร่งวะ แน่นอนเลย
ถ่ายไปทำไม
ฮะ
ถ่ายไปทำไม
อ๋อ ผมถ่ายให้เด็กๆเขาดูว่าในอนาคตอ่ะมันจะมีรถสวยกว่านี้
อืม
ก็คือแต่งสวยกว่านี้นะ เฮ้ยแล้วตาเป็นของเจ้าของสวนนี่บ่
บอก ของรถ
เจ้าของรถบ่ตาเจ้าของรถบ่อ๋อตาวันหนึ่งได้รายได้เท่าไหร่
โอ้ก็ วันนี้ก็ได้สองเที่ยว วัน
สองเที่ยวเท่าไหร่เที่ยวละเท่าไหร่
ประมาณพันน่ะ
สองเที่ยว1,100ใช้กี่ตันล่ะ1,100อ่ะ
มันบางทีก็6 ตัน
อ๋อไอ้คันนั้นได้ตั้ง9 ตันดิ
ถึงยาครับ
เฮ้ยแต่ของตาไม่ถึงบ่
ไม่ถึงมัน ไงนั่น
มันไม่แข็งแรงบ่
มันแข็งแรงอยู่แต่ว่าช่วงล่างมันได้
อ๋อช่วงล่างไม่ได้ก็ได้แค่6 ตัน6 ตันก็600สองเที่ยวก็ได้1,200
อันนั้นกันลูกชายใหญ่
อ๋ออันนั้นลูกชายใหญ่
นี่หลาน
อ๋อนี่หลาน
คันนั้นชื่อ
อันนี้ตาประกอบเท่าไหร่
ฮะ
ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้180,000
180,000พร้อมเครื่องหมดเลย
พร้อมเจ็ดจับมือหนึ่ง
อ๋อ
อันนั้น230,000คันหลัง
ตารับ ยูคาอย่างเดียวบ่
โอ้ก็ยีไปแกงไว้บ้านหลิงล่ะอยู่โคราชครับ
อ๋อ อยู่โคราชอ๋อตามาจากโคราชบ่
โคราช
โคราชครับมาจากโคราช โคราชบ้านเอง มาหากินแถวสระแก้ว
นั่นเลย
ผมมานอนอยู่นี่เลยบ่
นอนอยู่นี่แหละ
บ่ อ๋อได้มากี่วันแล้ว
ใช่ 4-5 วันว่าตาม
โอ้ได้หลายหมื่นแล้วเออ
มาก่อนเกือบพอเดือน
บ่
เลยทีนี้เขาว่ามีงานมากเลย ให้พ่อ
อ๋อ
หาดู
เออให้หกล้อมา
เครื่องน้อย
ประหยัดน้ำมันได้เนาะตาเนาะ
ๆใช่
ไปกลับ70 บาทได้ไหม
เป็นกันนะที่เรา
เรา70 บาทเหลือ เที่ยวละ600ไอ้คันนู้นเหลือ900ไอ้คันนู้นมันใหญ่ว่ะ
ใหญ่กว่ากว้างกว่ายาว
ใหญ่กว่ากว้างกว่าอ้าวไอ้คันนี้ล่ะตา คันนี้ล่ะ
อันนี้ของเจ้าของใหม่
อ๋อของเจ้าของใหม่ <laughs> เท่แต่ว่าคันนี้
เขารับเหมากัน
อ๋อรับเหมากันครับเอา ขอให้ตาร่ำรวยเนาะ
ครับ
ครับครับเดี๋ยวผมกลับบ้านแล้วล่ะ
อยู่ที่ไหนไม่รู้
อยู่บุรีรัมย์ครับ ตาหากินไกลเนาะ
มาไกลเนาะอยู่บ้านโคราชมีงานทำ
บ่คิดหอดย้ายบ่
พอแล้ว
บ่ดอก
แล้ว
<laughs> เอาโอเคครับ ขำๆไป อันนี้คันนี้ก็เป็นเครื่องรถยนต์ครับ แหมคันนี้เท่เว้ย เอาสันไทยครับเป็นหลังคา เปลือย